เอากระบะไปเล่นสงกรานต์มาจากคลิปนี้รับส่วนลดไปเลยทันที 50,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ออกรถกับน้องกิ่งภายในวันนี้น้องกิ่งรับผิดชอบเป็นค่าใช้จ่ายในการออกรถด้วยค่ะ ฟรีประกันภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีก1 ปี นี่เลยค่ะกับเจ้า Toyota Revo เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้ลดราคาค่ะจากราคา 549,000 บาทนะคะ วันนี้เหลือเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นมาพร้อมกับเรทผ่อนเบาๆเพียงแค่ 9,000 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะคันนี้นะคะ เจ้าของคนเดียวออกห้างป้ายแดงค่ะ มาพร้อมกับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะคะ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะสภาพสวยมากๆค่ะ สีสวยๆใสๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับ Toyota Revo สไตล์สุดหรูแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไฟดวงใหญ่ๆใสๆกลมโตนะคะ และมีไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะจัดทรงลงล้อมาให้สุดเท่เลยนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ มาพร้อมกับโครงสร้างที่สวยมากๆเลยค่ะ จุดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซอกมุมเดิมๆค่ะ รอยน็อตไม่มีการงัดแงะแกะไขออกมาเลยนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบค่ะ น้องกิ่งรับประกันโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะชมภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับภายในที่ใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ สุดหรูมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ เบาะใหม่มากๆค่ะ และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ใช้งานได้เสถียรดีเลยค่ะ ต่อด้วยคอนโซลด้านหน้าเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายค่ะ มาพร้อมกับ map ด้วยนะคะ ระบบ Air Auto ค่ะ เกียร์ Auto นะคะ มีโหมด Eco Mode ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะคะ ในรุ่นตัวท็อปนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ก็จัดเต็มอยู่แล้วค่ะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ และที่สำคัญค่ะ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะคะภายในกว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญใหม่แล้วก็สะอาดมากๆค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีเด็กนั่งนะคะ ก็สามารถเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นที่พักแขนได้นะคะ วางแก้วน้ำได้ 2 แก้วค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์ให้นะคะ ทั้งหมด 2 ช่องจากตรงกลางตรงนี้ค่ะ สามารถปรับได้นะคะ และตรงนี้นะคะ เบาะของเขาค่ะ ก็จะมีเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นที่แขวนนะคะของได้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาชมในส่วนท้ายของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านท้ายเดิมๆนะคะ ไฟเดิมจากศูนย์ค่ะ ยังสวยๆใสๆอยู่เลยนะคะ คันนี้ค่ะได้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัว G ค่ะ เป็นตัว Revo Highlander นะคะ ด้านหลังของเขาก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ โครงสร้างสวยมากๆเลยค่ะนะคะซอกมุมเดิมๆเลยนะคะนะคะสวยๆเลยค่ะ จุดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มองรู้เลยนะคะว่าไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากโครงสร้างด้านหน้าค่ะคานเดิมๆสวยๆเลยนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมค่ะ มาพร้อมกับแผ่นเพจเดิมนะคะ สมบูรณ์ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับฝากระโปรงเดิมๆค่ะ รอยน็อตไม่มีการงัดแงะแกะไขออกมาเลยนะคะ สวยๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.4 ค่ะ 150 แรงม้านะคะน้องกิ่งบอกได้เลยค่ะ ว่าขับดีขับเร็วสนุกและประหยัดอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยนะคะน้องกิ่งได้นำทีมช่างค่ะ มาตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบฟังก์ชันต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพื่อเพิ่มความอุ่นใจนะคะน้องกิ่งมีรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์เกียร์ให้กับคุณลูกค้าอีก1 ปี ถ้าคุณลูกค้าอยากมาดูรถนะคะ ที่เต็นท์ AP Auto Car ของเราค่ะ อยู่ติดกับถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาโทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ น้องกิ่งมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับเอกสารไปจัดไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้าน มีผลอนุมัติผ่านน้องกิ่งจะส่งรถสวยๆคันนี้ให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ